คนไทยและคนทั้งโลกเลยเมื่อวานนี้กับข่าวใหญ่ แล้วก็ถือว่าเป็นความสูญเสีย นะครับที่จังหวัดหนองบัวลำภูมีผู้เสียชีวิตเยอะมาก แล้วก็ตั้งแต่เมื่อวาน ยันวันนี้ ไม่ว่าจะ ข่าวบอดแคสต์ตามช่องใหญ่ๆ หรือว่าตามสื่อออนไลน์เนี่ยนะครับก็จะมีแต่ข่าวนี้แหละนะครับ หลายคนก็รู้สึกเครียด ยิ่งเสพข่าวมากก็ยิ่งเครียดเพราะมันเป็นข่าวที่น่าตกใจ เราก็สงสารผู้เสียชีวิต สงสารครอบครัวเขาว่างั้นเถอะนะโดยเฉพาะยิ่งผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นเด็กด้วย ดังนั้นครับกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาก็มีข้อแนะนำครับท่านผู้ชมครับ ในการดูแลจิตใจตนเอง เมื่อเสพข่าวเมื่อเห็นข่าวเห็นภาพความรุนแรงครับท่านผู้ชมครับ อย่างแรกเลยครับท่านผู้ชมครับก็บอกว่าหลีกเลี่ยงการรับข่าวที่มากจนเกินไป ตั้งแต่เมื่อวานนี้หลายคนติดตามดูข่าวตามช่องโทรทัศน์ต่างๆมีมือถือก็เปิดมือถือตามสื่อออนไลน์ Facebook ไลน์ TikTok อะไรต่างๆตื่นขึ้นมาก็ดูอีกก็มีแต่ข่าวนี้แหละนะครับก็ยิ่งแบบสงสาร เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายคนทำไม นะคนที่ก่อเหตุถึง จิตใจแบบนี้ ยิ่งเครียดและหยุดส่งต่อภาพความรุนแรงผมก็ไม่เข้าใจนะว่าคนที่ที่ถ่ายแล้วไปแชร์ไปอะไรเนี่ยจิตใจทำด้วยอะไรนะครับเพราะฉะนั้นอย่าครับมันจะเป็นการไปซ้ำเติม ญาติผู้เสียชีวิตที่เขาเสียใจอยู่แล้วจะยิ่งเสียใจมากขึ้นไปอีกให้ความสำคัญกับอารมณ์ที่เกิดขึ้น บางคนเครียดนึกว่าไม่เป็นไรนะครับก็ รับข่าวต่อไปเครียดต่อไปไม่ได้นะ เครียดสะสมกับข่าวใดข่าวหนึ่งมากจนเกินไปไม่ได้แล้วเขาบอกว่าต้องแบ่งปันความรู้สึก อาจจะระบายพูดคุยกับคนรอบข้างบ้าง ไม่ใช่อยู่ในโลกส่วนตัวนะครับดูทีวีเปิดมือถือเสพข่าวอย่างเดียวไม่ได้นะและเหตุการณ์ในครั้งนี้ครับท่านผู้ชมครับผู้สูญเสียส่วนใหญ่ เป็นเด็กเป็นเด็กเล็กเลยว่างั้นเถอะนะครับโอ้โหเรียกว่า ช็อกทั้งคนไทยช็อกทั้งทั่วโลกนี่แหละเพราะฉะนั้นทั้งทั้งเด็กที่รอดมาจากเหตุการณ์หรือน้องๆเด็กๆที่อาจจะดูข่าวทางโทรทัศน์ทางมือถือ อะไรต่างๆเหล่านี้ท่านผู้ชมครับก็จะมีอาการต่างๆเขาบอกว่าการดูแลเด็ก หลังจากเกิดเหตุการณ์ร้ายๆหลังจากมีข่าวแบบนี้นะครับอย่างแรกเขาบอกว่าถ้าเด็ก นะที่ผ่านเหตุการณ์มาอยากจะเล่าถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาก็ให้เขาเล่าแต่ถ้าเขาไม่อยากเล่าไม่อยากพูดถึงก็อย่าไปบังคับ ให้เด็กอยู่กับผู้ปกครองที่เขาคิดว่าอยู่แล้วเขาอุ่นใจอยู่แล้วปลอดภัย ต้องทำให้เด็กเนี่ยรู้สึกปลอดภัยที่สุด เพราะเด็กอาจจะกลัว พอเกิดเหตุการณ์อาจจะกลัวคนแปลกหน้าแล้ว เด็กบางคนดูข่าวเอ๊ะเกิดเหตุการณ์ในศูนย์เด็กเล็ก ต่อไปอาจจะไม่กล้าไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยอ่าเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่กับผู้ปกครองหรือคนที่เขาคิดว่าอยู่แล้วปลอดภัย ลดการดูสื่อ และกระตุ้นให้เด็กๆมีส่วนร่วม อย่าไปเครียดอยู่คนเดียว ให้มาทำกิจกรรมกับพ่อแม่เพื่อนฝูง วิ่งเล่นต่างๆเหล่านี้จะได้คลายเครียด กรมสุขภาพจิตบอกว่าถ้าสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่เป็นเด็ก ถ้ายังเครียดแล้วแก้เครียดไม่ได้เนี่ยนะครับ มีสายด่วนสุขภาพจิตครับ หนึ่งสามสองสาม